เทศบาลเมืองแพรกษา มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เมืองอยู่ดี คนมีสุข ชุมชนแห่งการเรียนรู้ โครงการแพรกษาตำบลน่าอยู่ด้านสุขภาพ จึงเกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยอาศัยพลังความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคีเครือข่าย มุ่งสร้างชุมชนต้นแบบ ที่ประชาชนมีสุขภาพดี สิ่งแวดล้อมดี และขยายผลได้อย่างยั่งยืน โดยโครงการนี้มีความโดดเด่นทั้งสิ้น 4 ข้อสำคัญ ข้อที่ 1 สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ มุ่งสร้างเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัย และยั่งยืน ข้อที่ 2 เป็นการต่อยอดจากหมู่บ้านต้นแบบในปีที่ผ่านมา พัฒนาให้เข้มแข็งขึ้น พร้อมขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆในเขตเทศบาล ข้อที่ 3 มุ่งลดปัญหาโรคติดต่อ การส่งเสริมสุขภาพ และปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมการประกวดหมู่บ้าน และการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ และข้อที่ 4 เป็นโครงการที่ปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในครอบครัว ขยายสู่ชุมชน เกิดเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งทั้งภาครัฐและประชาชน อย่างไรก็ตาม โครงการยังมีข้อจำกัด 7 ประการ ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ข้อที่ 1 บางพื้นที่มีความคับแคบ หนาแน่น ไม่เหมาะต่อการจัดกิจกรรมสุขภาพ ข้อที่ 2 ต้องประสานงานกับหลายหน่วยงาน ซึ่งต้องใช้เวลาและความเข้าใจร่วมกัน ข้อที่ 3 การใช้งบประมาณต้องเป็นไปตามระเบียบ และมีการตราเทศบัญญัติงบประมาณของเทศบาล ข้อที่ 4 ต้องผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มั่นใจว่าการพัฒนาไม่กระทบชุมชน ข้อที่ 5 งบประมาณจำกัด และบุคลากรมีภารกิจหลายด้าน ข้อที่ 6 การประกวดหมู่บ้าน ต้องได้รับการรับรองผลจากคณะกรรมการภายนอก เพื่อยืนยันและแสดงถึงความโปร่งใส และข้อที่ 7 ความต่อเนื่องของกิจกรรมยังต้องอาศัยแรงจูงใจของประชาชน และการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีข้อจำกัด แต่ด้วยความร่วมมือและความตั้งใจจากทุกภาคส่วน โครงการแพรกษาตำบลน่าอยู่ ก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรค และสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างภาคภูมิใจ ประโยชน์ของโครงการต่อประชาชนและสังคมของโครงการแพรกษาตำบลน่าอยู่ มีประชาชนกว่า 1,492 คน จาก 5 หมู่บ้านต้นแบบ ได้รับประโยชน์โดยตรงทั้งด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิต ผลการประเมินความพึงพอใจจากประชาชน 353 คน พบว่ามีความพึงพอใจในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 93 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เทศบาลได้นำผลประเมินมาปรับปรุงใน 3 ด้านหลักคือ 1. การขยายกิจกรรมให้เข้าถึงทุกกลุ่มวัย 2. การส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และ 3. การพัฒนาแกนนำชุมชนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และกิจกรรม เมืองแพรกษาชุมชนสุขภาพดี เพื่อเผยแพร่แนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกอย่างกว้างขวาง ความคุ้มค่าและความยั่งยืนของโครงการ โครงการนี้ใช้งบประมาณเพียงร้อยละ 51.75 ของวงเงินที่ได้รับ แต่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ครบถ้วน แสดงถึงการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดและคุ้มค่า ในส่วนของความยั่งยืนของโครงการ เทศบาลเมืองแพรกษา โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ขับเคลื่อนโครงการนี้อย่างต่อเนื่องในทุกงบประมาณ ตามแผนพัฒนาท้องถิ่น มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่อดูแลและติดตามกิจกรรมในแต่ละชุมชนอย่างใกล้ชิด ด้วยพลังจิตอาสาและความร่วมมือของประชาชน โครงการนี้จึงกลายเป็นต้นแบบของเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ที่ขยายผลสู่ระดับจังหวัดและประเทศได้จริง การมีส่วนร่วมของประชาชน สำหรับในส่วนของการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น เทศบาลเมืองแพรกษาได้ส่งเสริมให้ประชาชนในเขตเทศบาลเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับรู้ ร่วมคิด ร่วมวางแผน และร่วมดำเนินการ ทุกชุมชนร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม รณรงค์สุขภาพ และสร้างความสามัคคีในพื้นที่ นอกจากนี้ ประชาชนยังมีบทบาทในการติดตาม ตรวจสอบ และให้ข้อเสนอแนะผ่านกลไกคณะกรรมการ และกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่อให้ทุกขั้นตอนของโครงการโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง โครงการแพรกษาตำบลน่าอยู่ ด้านสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ 2568 เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเทศบาลเมืองแพรกษา ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีสุขภาพดี ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ด้วยพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เมืองแพรกษา ก้าวสู่การเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เมืองสุขภาพดี คนมีสุขอย่างแท้จริง